สวัสดีครับพบกับ Caring Channel อีกครั้งหนึ่งครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยถูกใครมายืมตังค์ไหม คนที่ไม่รู้จักเคยมายืมตังค์เพื่อนๆไหมแล้วเพื่อนๆกล้าให้ยืมไหมครับ แล้วถ้ามีคนที่ เพื่อนๆไม่รู้จัก มาบอกว่าจะให้เพื่อนๆยืมตังค์ คิดว่าเขาจะให้กล้าให้เรายืมตังค์ไหมนะครับ ก็ ทำคลิปนี้เพื่อจะได้เป็นความรู้นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับว่ามีว่ามี การโทรเข้ามาหาผู้ผู้เสียหายรายหนึ่งนะครับบอกว่าอาจจะให้ยืมเงินทางออนไลน์เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับก็เลยทางผู้เสียหายก็เลย ตกลงว่าอยากจะยืมนะสัก ห้าหมื่น กู้ยืมสัก ห้าหมื่น ทางออนไลน์นะครับพอคุยกันได้สัก ระยะหนึ่งก็ มีการให้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็น่าจะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งทางทางมิจฉาชีพมีตั้งขึ้นมานะครับ โหลดขึ้นมาให้ใส่ข้อมูลส่วนตัวเอาถ่ายบัตรประชาชนโหลดส่งเข้าไป นะครับแล้วพอสักพักหนึ่งแจ้งมาว่าได้รับอนุมัติเงินจำนวน ห้าหมื่น บาท นะครับซึ่ง ห้าหมื่น บาทนี้เข้าไปอยู่ในแอปนะครับไม่ได้อยู่ในบัญชีของทางผู้เสียหายนะครับผู้เสียหายก็เลยหลงเชื่อนะครับหลงเชื่อว่าเออจะได้ตังค์แล้ว ห้าหมื่น บาทนะครับ พอจะโอนทำการโอนเงินจากแอปเข้าไปในบัญชีธนาคารของตัวเองนะครับปรากฏว่าเครื่องมันเตือนว่าโอนไม่สำเร็จเนื่องจาก มีการ ลงข้อมูลเกี่ยวกับหมายเลขบัญชีผิด นะครับ ดังนั้นก็เลยได้โทรกลับไปหาทางคุยคุยกลับไปที่คนควบคุมดูแลแอปแอปพลิเคชันนั้นนะครับเขาบอกว่าต้องเสียเงิน ห้าพัน บาทเพื่อเข้าไปแก้ข้อมูลหมายเลขบัญชีแต่ว่า ห้าพัน บาทเนี่ย เดี๋ยวทาง แอปพลิเคชันจะคืนให้แต่ว่าต้องเอาเข้าไป เอาเข้าไปก่อนนะครับทางผู้เสียหายก็หลงเชื่อโอนเงินเข้าไปนะครับโอนเข้าไปเสร็จเงินมันขึ้นมา ห้าหมื่นห้าพัน บาทก็ทำการโอนจากแอปเข้าบัญชีครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันทางแอปก็บอกว่าการโอนล้มเหลวนะครับโอนล้มเหลวเนื่องจากว่าทางข้อมูลเนี่ยผิดพลาด ครั้งที่สองผิดพลาดก็เลยโทรประสานงานติดต่ออีกเขาก็บอกว่าต้องแก้ข้อมูลอีกนะแต่ว่าการแก้ข้อมูลเนี่ยต้องเสียเงินอีกหมื่นนึงนะครับ ทาง ผู้เสียหายก็หลงเชื่อนะครับเนื่องจากทางผู้ควบคุม ดูแลแอปพลิเคชันนะเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกหมื่นนึงเนี่ยมันก็จะบวกออกมากับเงินที่กู้ยืมเข้าไปนะครับเป็นหมื่นเป็นหกหมื่นห้าพันบาทนะครับก็หลงเชื่อก็เลยโอนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าพอโอนเข้าไปครั้งนี้ เงินก็เข้ามาจริงๆนะครับทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน ก็จะทำการโอนจากแอปนั้นเข้ามาในบัญชีของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็ปรากฏโอนไม่ได้นะครับก็บอกว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรยังไงนะครับ ต้องเสียเงินอีกหมื่นหนึ่งนะครับตอนนี้เริ่มผู้เสียหายเริ่มตังหงิดใจแล้ว นะ โอ้สงสัยจะโดนหลอกแน่ก็เลยมาหาตำรวจนะครับ ปรากฏว่าเออตรงเนี้ยมันมันก็ ไม่ยอมปิด ปิดแอปปิดอะไรนะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะไปติดต่ออะไรกับมันได้นะครับ ก็เลยอยากจะมาบอกทางเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ระวังนะครับ มันจะใช้จังหวะโอกาสนะครับ แล้วก็ใช้กลอุบายในการหลอกล่อให้เราหลงเชื่อนะครับ ว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับทำให้เราเชื่อ แล้วพวกนี้ส่วนมากจะนะหากินในวันสุดสัปดาห์ในช่วงกลางคืนนะครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถที่จะโทรไปประสานงานกับทางธนาคารขอให้อายัดเงินจำนวนที่เราส่งจำนวนที่เราโอนเข้าไปได้นะครับ อยากให้เพื่อนๆเอาไว้เป็นตัวอย่างตรงนี้อย่าได้หลงเชื่อนะครับ คนที่เราไม่รู้จัก คนที่ไม่รู้จักเรานะครับ เขาคงไม่ใจดีขนาดที่จะให้เรายืมตังค์ได้นะในราคาหลายๆหมื่นบาทนะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปเชื่อนะครับทีนี้ถ้าเราจะทำการทำธุรกรรมหรือการกู้เงินเนี่ยควรจะไปติดต่อโดยตรงกับสถาบันการเงินที่น่าเชื่อถือนะครับ ส่วนในแอปใน ไลน์ เนี่ยเราไม่รู้ว่ามันสร้างขึ้นมายังไงมิจฉาชีพทุกวันนี้มันมีความรู้ในด้าน ไอ ที เยอะนะครับ อยากให้เพื่อนๆระวังนะครับ ก็ Caring Channel นะครับ ก็ปรารถนาดีให้ทุกๆท่านนะครับ นะจะได้ไม่โดนเอาเปรียบ จะได้ไม่โดนหลอกไม่ได้ไม่โดนถูกโกงนะครับ ก็อยากให้ช่วยแชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ความรู้ตรงนี้กับเพื่อนๆญาติพี่น้องนะครับ จะได้ไม่ต้อง มาถูกหลอกกันนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม Caring Channel นะครับสวัสดีครับผม